ทะคือพ่อปวงประชาจึงผาสุก บรรเทาทุกข์เสด็จไปในทุกถิ่น ทะคือผู้ป้องแคว้นป้องแผ่นดิน ทวยราษฎร์ได้อยู่กินสุขกายใจ เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงตัวรอด พระดำริเยี่ยมยอดอย่าหม่นไหม้ 5 ธันวามหาราช ราษฎรไทย น้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสุพรรณีสามารถกิจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง และคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดระยอง